มา มาหาอีเวนต์กันเลย The Over World Over Island กดตรงนี้ดิ ไปยังไงวะ มันต้องไป The Over Island นะครับ ไม่มีใครเข้ามาดูสักทีเลยนะ มันต้องไป Over Island ยังไงครับ ผมทิ้งลิงก์ซื้อแล้วนะ อันนี้ อันนี้ quest นะ ผมมารับ quest กันเลย นี่เปลี่ยนเป็นตัวละครคนด้วยแล้วนะ นี่ไลฟ์สดๆนะจ๊ะ ขอย้ำไลฟ์สดๆอันนี้ อันนี้เครดิตมาจาก
Oh my god เลิศเลิศไปซื้อค่ะหนู
ขอบคุณคุณ
โดฟผู้ผมแห้งเสียซื้อหนึ่งแถมหนึ่งที่บิ๊กซีทุกสาขา
โอเคนะคุณผู้ชมครับในในวันนี้เราอยู่กันใน Roblox Ultimate Driving
ไป Ultimate Driving นะครับ
ลอง
ไปเข้ามากันได้
ก็คุณผู้ชมก็สามารถลองไปหาดูได้นะ ในตัวละครของเบคอนแห่นะครับ
เครดิตเซิร์ชให้นะครับ
ผมคือผมก็เลยต้องมาเล่นใน Account ของเอ่อ I am super happy now นะคุณผู้ชมครับ โอเค อย่างแรกเลยนะคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมเข้ามาในเกมที่มีชื่อว่า Ultimate Driving West Over Iceland นะ แล้วก็ให้คุณผู้ชมผมทำการกดมาตรงนี้เลยนะคุณผู้ชมคือเหมือนตอนที่เราเข้ามาใน map เสร็จแล้วนะคุณผู้ชมครับ ให้คุณผู้ชมว่าผมเอ่อ เราจะพบว่าพวกเราเนี่ยกำลัง
ต้องการให้นายช่วย
ให้ต้องการให้นายช่วยตามหาของสามชิ้นที่ฉันทำหายไปนะ
แต่ละชิ้นเนี่ยมัน
ของแต่ละชิ้นเนี่ยมัน
มันก็จะอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง
มันมันก็จะอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งใน West Over Iceland นี่แหละให้นายนะทำการขับรถบัสของเราไปนะ แล้วก็ทุกครั้งที่นายนะทำ quest เสร็จแล้วก็ส่ง quest มาให้ฉันเนี่ย
ฉันเนี่ยฉันก็จะ
เออไม่ใช่ ส่งของมาให้ฉันเนี่ย ฉันก็จะ รถบัสเนี่ยมันก็จะ level up ด้วยนะ ถ้าเกิดว่านายเนี่ย
เจอ
เอ่อ
ครบสามชิ้น
ถ้าเกิดว่านายก็ผมเจอของครบสามชิ้นที่ฉันทำหายไปแล้วก็ฉันเนี่ย
อาเลโอ
ไม่ พวกเราเนี่ยจะให้รางวัลเป็น car radio ski mask เลยนะเว้ยและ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 เราก็จะปลดล็อกเอ่อ full wrap on a classic tour bus อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมเอาไปว่าเราไม่ต้องสนใจนะ
เอ่อฉันต้องฉันต้องการให้ไปหาของ
ฉันฉัน
ชิ้นแรกก็คือ
เอ่อฉันต้องฉันต้องการให้นายไปหาของชิ้นแรกก็คือ car radio ก็คือจะเป็นวิทยุ
ไปก่อนแล้วกัน
ของรถนั่นเองนะ
แต่ว่าฉันแค่
คือมันก็ไม่มีใครขโมยมันไปหรอกนะ แต่ว่าฉันแค่เผลอทำหล่นไว้ที่ไหนสักสักที่หนึ่งเนี่ยที่ใช้ บัสตรงนี้เลยนะ แล้วก็ เป้าหมายของเราก็ผมก็คือเราจะผมจะต้องทำการไปตามหาของให้ครบทั้งหมดสามชิ้นโดยของชิ้นแรกจะเป็นรถวิทยุของรถนั่นเองนะ ซึ่งซึ่งคือเราคงจะต้องการขับรถบัสอันนี้นะ ซึ่งมันจะผมจะมีอ่าไอตรง สัญลักษณ์แบบนี้นะคุณผู้ชมก็คือจะเป็นใส่ สัญลักษณ์ที่เราจะต้องไปนะคุณผู้ชมอันนี้คือจุดหมายของเรานะ แล้วก็ถ้าเรามาดูด้านด้านทางขวาเนี่ย มันก็จะแบบว่ามี ระยะทางบอกกับผมว่าอีกเหลืออีกเท่าไหร่นะก็คืออีก สี่พันสามร้อยสี่สิบเจ็ด เอฟ ที นะ ก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ เอฟ ที อันนี้นะ โอเค แล้วก็ไปหาเลยนะคุณผู้ชมครับ ซึ่งผมจะขับกันครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ไม่รู้ทางก็ผมก็สามารถดูคลิปของผมได้นะ โอเค โอเคมันเอาจริงคือคือมันก็ไม่ได้ยากหรอกนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมสามารถกด R เพื่อเป็นการเอ่อ boost speed รถได้นะคุณผู้ชมครับแต่ว่าอืม boost มันก็จะเป็นแบบนี้นะโอ้โหข้ามมาเลย
คือเอาจริงปกตินะคือคือ
โอเคไปครับผมคือเอาจริงคือปกตินะคือคือคือคุณผู้ชมจะต้องขับอีกเลนหนึ่งนะคุณผู้ชมครับแต่ว่าอันนี้ผมดันกระเด็นมาอีกเลนหนึ่งก็ก็ถ้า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 คุณผู้ชมขับมาปกติก็ให้คุณผู้ชมขับอีกเลนหนึ่งนะโอเคป่ะเพราะว่าคือมันมันข้ามเลนกันไม่ได้อะคุณผู้ชมเพราะว่าดูดิคือมันมีกั้นเอาไว้แบบเนี้ยแล้วคือแบบโหกั้นอะไร คือคือคืออย่าคิดว่าโอ้โหกั้น เล็กแค่นี้นี่มันก็กระโดดข้ามได้เพราะว่าคือมันไม่ได้นะคุณผู้ชมคือรถเกมที่มันกระโดดไม่ได้นะ คือแบบถ้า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 มาเลนเลนไหนก็คือต้องมาเลนนั้นเลยนะคุณผู้ชมครับ นะอันนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ แซดนิดนึงนะคุณผู้ชมก็ถ้าเป็นอีกฝั่งนึงนะให้คุณผู้ชมทำการขึ้นมาตรงนี้นะคุณผู้ชมเนี่ยเนี่ยตามดูดูตามเมาส์ผมนะคุณผู้ชมเดินมาตรงนี้แล้วก็ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็เออข้ามเลนกันไม่ได้อะคุณผู้ชมเพราะว่าดูดิคือมันมีกั้นเอาไว้แบบเนี้ยแล้วคือแบบโหกั้นอะไร คือคือคืออย่าคิดว่าโอ้โหกั้น เล็กแค่นี้นี่มันก็กระโดดข้ามได้เพราะว่าคือมันไม่ได้นะคุณผู้ชมคือรถเกมที่มันกระโดดไม่ได้นะ คือแบบถ้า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 มาเลนเลนไหนก็คือต้องมาเลนนั้นเลยนะคุณผู้ชมครับ นะอันนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ แซดนิดนึงนะคุณผู้ชมก็ถ้าเป็นอีกฝั่งนึงนะให้คุณผู้ชมทำการขึ้นมาตรงนี้นะคุณผู้ชมเนี่ยเนี่ยตามดูดูตามเมาส์ผมนะคุณผู้ชมเดินมาตรงนี้แล้วก็ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็เออแล้วก็ขึ้นสะพานไอ้ตรงเนี้ย ก็ถ้าเป็นอีกฝั่งนึงนะให้คุณผู้ชมทำการขึ้นมาตรงนี้นะคุณผู้ชมเนี่ยเนี่ยตามดูดูตามเมาส์ผมนะคุณผู้ชมเดินมาตรงนี้แล้วก็ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็เออแล้วก็ขึ้นสะพานไอ้ตรงเนี้ยคุณผู้ชมขึ้นสะพานตรงนี้แล้วก็ลอยขึ้นมาตรงนี้ไม่ใช่ลอยหรอกผมพูดผิด นั่นแหละนะแต่ว่า แล้วผมจะไปทางยังไงล่ะทีนี้ ใช่ไหมคือ ถ้ามาเลนเลนไหนก็คือต้องมาเลนนั้นเลยนะ
โอเค เนี่ยรถไฟตายแล้ว จะสปอยยังไงวันนี้
นี่อ่าไอตรง สัญลักษณ์แบบนี้นะคุณผู้ชมก็คือจะเป็นใส่ สัญลักษณ์ที่เราจะต้องไปนะคุณผู้ชมอันนี้คือจุดหมายของเรานะแล้วก็ถ้าเรามาดูด้านด้านทางขวาเนี่ยมันก็จะแบบว่ามี ระยะทางบอกกับผมว่าอีกเหลืออีกเท่าไหร่นะก็คืออีก สี่พันสามร้อยสี่สิบเจ็ด เอฟ ที นะก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ เอฟ ที อันนี้นะ โอเคแล้วก็ไปหาเลยนะคุณผู้ชมครับซึ่งผมจะทำกันครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ไม่รู้ทางก็ผมก็สามารถดูคลิปของผมได้นะ โอเค โอเคมันเอาจริงคือมันก็ไม่ได้ยากหรอกนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมสามารถกด R เพื่อเป็นการเอ่อ boost speed รถได้นะคุณผู้ชมครับแต่ว่าอืม boost มันก็จะเป็นแบบนี้นะโอ้โหข้ามมาเลย
คือเอาจริง คือ
โอเคไปครับผมคือเอาจริงคือปกตินะคือคือคือคุณผู้ชมจะต้องขับอีกเลนหนึ่งนะคุณผู้ชมครับแต่ว่าอันนี้ผมดันกระเด็นมาอีกเลนหนึ่งก็ก็ถ้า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 คุณผู้ชมขับมาปกติก็ให้คุณผู้ชมขับอีกเลนนะโอเคป่ะเพราะว่าคือมันมันข้ามเลนกันไม่ได้อะคุณผู้ชมเพราะว่าดูดิคือมันมีกั้นเอาไว้แบบเนี้ยแล้วคือแบบโหกั้นอะไร คือคือคืออย่าคิดว่าโอ้โหกั้น เล็กแค่นี้นี่มันก็กระโดดข้ามได้เพราะว่าคือมันไม่ได้นะคุณผู้ชมคือรถเกมที่มันกระโดดไม่ได้นะ คือแบบถ้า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 มาเลนเลนไหนก็คือต้องมาเลนนั้นเลยนะคุณผู้ชมครับ นะอันนั้นอันนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ แซดนิดนึงนะคุณผู้ชมก็ถ้าเป็นอีกฝั่งนึงนะให้คุณผู้ชมทำการขึ้นมาตรงนี้นะคุณผู้ชมเนี่ยเนี่ยตามดูดูตามเมาส์ผมนะคุณผู้ชมเดินมาตรงนี้แล้วก็ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็เออแล้วก็ขึ้นสะพานไอ้ตรงเนี้ยคุณผู้ชมขึ้นสะพานตรงนี้แล้วก็ลอยขึ้นมาตรงนี้ไม่ใช่ลอยหรอกผมพูดผิด นั่นแหละนะแต่ว่า
ใช่ไหมคือคือมัน
แล้วผมจะไปทางยังไงล่ะทีนี้ ใช่ไหมคือคือมันคือมันก็ไม่มีที่กลับรถถูกปะแถมสะพานตรงนี้มันก็ขึ้นไม่ได้อะ หรือว่าผมสามารถไปทางทันได้เลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โอเคผมคิดว่าเราเราน่าจะมาทางนี้เลยได้มั้ง
ผู้ชมมาอีกฝั่ง
โอเคก็นั่นแหละนะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมมาอีกฝั่งนึงก็ให้คุณผู้ชมทำการนั่นแหละอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนาะ โอเคฮะแล้วก็พอเรามาถึงเนี่ยให้ก็ให้เราผมทำการตามหานะซึ่ง มันก็ผมก็ให้คุณผู้ชมว่าผมเดินเออไม่ใช่ให้คุณผู้ชมขับรถมาเรื่อยๆนะผมจนตรงสุดตรงนี้นะ ทีนี้ครับผมแล้วก็ก่อนที่เราจะออกจากรถเนี่ย
ก็ถ้าเป็นอีกฝั่งนะให้คุณผู้ชมทำการขึ้นมาตรงนี้นะ
ก็ถ้าเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะให้คุณผู้ชมทำการขึ้นมาตรงนี้นะคุณผู้ชมเนี่ยเนี่ย
ขึ้น
ตามดูดูตามเมาส์ผมนะคุณผู้ชมเดินมาตรงนี้แล้วก็ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็เออแล้วก็ขึ้นสะพานไอ้ตรงเนี้ยคุณผู้ชมขึ้นสะพานตรงนี้แล้วก็ลอยขึ้นมาตรงนี้
ก็ ขึ้น นั่นแหละนะแต่ว่า
ไม่ใช่ลอยหรอกผมพูดผิด นั่นแหละนะแต่ว่า
จริงมันก็ไม่ได้ยากหรอกคุณผู้ชมสามารถกด R การ
จริงๆคือคือมันก็ไม่ได้ยากหรอกนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมสามารถกด
ได้ ว่า
R เพื่อเป็นการเอ่อ boost speed รถได้นะคุณผู้ชมครับแต่ว่าอืม boost มันก็จะเป็นแบบนี้นะโอ้โหข้ามมาเลย
ไป คือคือ
โอเคไปครับผม
แต่ว่า
คือเอาจริงคือปกตินะคือคือคือคุณผู้ชมจะต้องขับอีกเลนหนึ่งนะคุณผู้ชมครับแต่ว่าอันนี้ผมดัน
ก็ ขับมา
กระเด็นมาอีกเลนหนึ่งก็ก็ถ้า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 คุณผู้ชมขับมาปกติก็ให้คุณผู้ชมขับอีกเลนหนึ่งนะโอเคป่ะเพราะว่าคือมันมันข้ามเลนกันไม่ได้อะคุณผู้ชมเพราะว่าดูดิคือมันมีกั้นเอาไว้แบบเนี้ย
คืออย่าคิดว่า
แล้วคือแบบ
กั้น
โอ้โหกั้น
เล็ก
อะไร
แค่นี้
คือคือคืออย่าคิดว่าโอ้โหกั้น
ได้นะ
เล็กแค่นี้นี่มันก็กระโดดข้ามได้เพราะว่าคือมันไม่ได้นะคุณผู้ชม
คือแบบ
คือรถเกมที่มันกระโดดไม่ได้นะ
มาเลนนั้นเลย
คือแบบถ้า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 มาเลนเลนไหนก็คือต้องมาเลนนั้นเลยนะคุณผู้ชมครับ นะอันนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่
ก็ นะให้คุณผู้ชมทำการ
แซดนิดนึงนะคุณผู้ชมก็ถ้าเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะให้คุณผู้ชมทำการขึ้นมาตรงนี้นะคุณผู้ชมเนี่ยเนี่ยตามดูดูตามเมาส์ผมนะคุณผู้ชมเดินมาตรงนี้แล้วก็ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็เออแล้วก็ขึ้นสะพานไอ้ตรงเนี้ยคุณผู้ชมขึ้นสะพานตรงนี้แล้วก็ลอยขึ้นมาตรงนี้ไม่ใช่ลอยหรอก
ก็
การมันต้องอย่างนี้ทำสูงไว้สี